สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเชิงลึกของ FNX 45 รุ่นใหม่ปี 2025 ปืนพกที่กำลังเป็นกระแสแรงในหมู่คนรักอาวุธปืน ด้วยการอัปเกรดสมรรถนะที่ทันสมัยควบคู่กับความเชื่อมั่นในความทนทานที่ FN สร้างชื่อมาอย่างยาวนานเมื่อมองครั้งแรกภายนอกของ FNX 45 โดดเด่นทันทีด้วยดีไซน์ที่แข็งแรงและลุคเชิงยุทธวิธี ตัวปืนยังคงรักษาสไตล์ดั้งเดิมของ FN เอาไว้ด้วยเส้นสายที่สะอาดตาร่องซอลึกทั้งด้านหน้าและด้านหลังของสไลด์เพื่อให้จับและดึงได้มั่นใจ และโครงโพลิเมอร์ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบาในมือ ระบบควบคุมถูกออกแบบมาให้ถนัดทั้งผู้ที่ถนัดซ้ายและขวา และ FN ยังได้ปรับปรุงกายศาสตร์ของด้ามจับให้ดีขึ้นด้วยลายพื้นผิวที่ช่วยให้จับถนัดและควบคุมได้ดีแม้ในสภาพแวดล้อมที่เปียกหรือใส่ถุงมือ รางอุปกรณ์เสริมยังพร้อมสำหรับติดไฟฉายหรือเลเซอร์ และศูนย์เล็งรุ่นใหม่ของปี 2025 คมชัดและเล็งเป้าได้รวดเร็วทำให้เปลี่ยนเป้าได้อย่างฉับไว นี่คือปืนที่ทั้งรูปลักษณ์และสัมผัสเหมาะสมกับการใช้งานระดับมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานตำรวจทหารหรือการป้องกันตนเองของพลเรือนที่จริงจัง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ FNX 45 ถูกยกย่องมาโดยตลอดว่าเป็นปืนที่ดุดัน ด้วยกระสุนขนาด 0.45 ACP ที่ทรงพลังและรุ่นปี 2025 ก็ยิ่งขัดเกลาให้ดีขึ้นไปอีกการเหนี่ยวไกให้ความรู้สึกที่เรียบลื่น มีจังหวะการลั่นที่แน่นอน FN ยังได้ลดความฝืดที่ไม่จำเป็นออกไป การจัดการแรงรีคอยถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับปืนขนาดนี้ เพราะการกระจายน้ำหนักของสไลด์และชุดสปริงช่วยให้ผู้ยิงคุมเป้าได้ดีและยิงต่อเนื่องได้เร็ว ความแม่นยำก็เป็นจุดเด่นระยะยิงป้องกันตัวทั่วไปได้กลุ่มกระสุนที่แน่นมาก และเมื่อขยายระยะออกไปปืนก็ยังคงแม่นและสม่ำเสมอความเชื่อถือได้ก็เป็นจุดขายสำคัญ นี่คือปืนที่สามารถใช้กระสุนได้หลายแบบโดยไม่สะดุด ไม่ว่าจะเป็นหัวกลมมาตรฐานหรือหัวกระสุนขยายพิเศษ ระบบไก double single ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผู้ใช้ และคัน safety decocker ช่วยให้พกพาได้อย่างปลอดภัยและพร้อมใช้งานทันทีตามสไตล์ที่แต่ละคนถนัด สำหรับคนที่ต้องการปืนพกที่รองรับการใช้งานหนักโดยไม่ล้มเหลว สมรรถนะของ FNX 45 นั้นตอบโจทย์อย่างมาก สิ่งที่ทำให้ FNX 45 ปี 2025 โดดเด่นยิ่งกว่าคู่แข่งคือจุดขายพิเศษที่หลากหลาย FN เพิ่มความอเนกประสงค์ด้วยลำกล้องเกลียวสำหรับติดท่อเก็บเสียง ความสามารถในการติดกล้องเล็งจุดแดงได้จากโรงงาน และแน่นอนคือแมกกาซีนความจุสูงสำหรับปืนพก 45 ACP การที่บรรจุได้ถึง 15 นัดถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมหาศาล ให้พลังการยิงมากขึ้นโดยไม่เสียความถนัด ด้ามจับสามารถเปลี่ยนแผ่นหลังได้เพื่อปรับให้เข้ากับขนาดมือ และระบบควบคุมแบบสองข้างก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายที่สุดในคลาสเดียวกัน FN ยังเสริมความทนทานในระดับที่รับมือกับสภาพแวดล้อมโหดๆได้ด้วยการเคลือบผิวที่ต้านการกัดกร่อน การสึกหรอและการใช้งานหนักคุณสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดรวมกันทำให้ปืนรุ่นนี้พร้อมสำหรับอนาคตแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือแบบดั้งเดิม ในเรื่องของราคา FNX 45 ไม่เคยถูกวางตลาดว่าเป็นปืนงบจำกัด และรุ่นปี 2025 ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มพรีเมียมแม้ว่าราคาจำหน่ายจริงอาจแตกต่างกันไปตามรุ่นที่เลือก ไม่ว่าจะเป็นแบบติดกล้องเล็งหรือแบบลำกล้องเกลียว แต่ผู้ซื้อก็ควรคาดว่ามันจะอยู่ในช่วงราคาสูง อย่างไรก็ตามสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบที่ยอดเยี่ยม ความเชื่อถือได้ความจุกระสุนสูงใน 0.45 ACP และฟีเจอร์ทันสมัยต่างๆ ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับนักยิงที่จริงจังและต้องการปืนที่ไว้ใจได้ไปอีกหลายปี สรุปแล้ว FNX 45 รุ่นปี 2025 เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับใครก็ตามที่มองหาปืนพกขนาดเต็มในตระกูล 0.45 ACP ที่ครบเครื่องทั้งด้านดีไซน์ภายนอกที่แข็งแรงและออกแบบตามหลักการยศาสตร์ สมรรถนะที่แม่นยำและเชื่อถือได้ จุดขายที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายเจ้า และราคาที่สะท้อนความพรีเมียม FN ได้นำปืนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วมาปรับปรุงให้ทันสมัย คล่องตัวและทรงพลังมากขึ้นไม่ว่าคุณจะมองหาปืนเพื่อป้องกันตัว ใช้งานในหน้าที่หรือต้องการพลังยิงในสนามซ้อม FNX 45 รุ่นนี้ก็มอบประสบการณ์ที่ยากจะมีใครเทียบได้ ขอบคุณที่รับชมครับหากรีวิวนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ FNX 45 ปี 2025